มะม่วงครับ มะม่วงไม่สบายใช่ไหม มะม่วงป่วย วันนี้มะม่วง หมาตัวโปรดหนูไอริณ ป่วยไม่สบาย เท้าเป็นแผล อาการซึม มะม่วง มะม่วง วันนี้ไม่กินข้าวเลย มะม่วงเป็นไรลูก มะม่วง มะม่วงเป็นไรคะ มะม่วงเป็นอะไร มะม่วงซึม หนูซึมใช่ไหม หนูเป็นแผล หนูไม่สบาย ม่วง ม่วง มะม่วง ดูมะม่วงเป็นแผล มะม่วงสบาย มะม่วงไม่สบายเลย มะม่วง มะม่วง ม่วง เป็นไรลูก หนูเป็นไร มะม่วงหนูเป็นไร จุ๊บจุ๊บจุ๊บ ม่วง เป็นไรลูก มะม่วง มานี่มาเร็ว มานี่มาลุกมา อ่ะ ลุกขึ้นแล้ว ลุกขึ้นแล้ว มะม่วงลุกขึ้น ลุกขึ้น ลุกขึ้นหาแม่เร็ว มะม่วง มะม่วง มะม่วงเป็นไรคะ มะม่วงเป็นไรลูก มะม่วงเป็นไร ไม่สบาย ไหนดูหน้าสิ ไม่สบาย ไม่สบายเลย เป็นอะไร มะม่วง มาลุกขึ้น มาลุกขึ้น มาลงมาแล้ว ออกกำลังกายเร็ว มะม่วงออกกำลังกายได้แล้ว มะม่วง มะม่วง ไหน มะม่วงนอนซึมแผล เป็นแผลด้วย มะม่วง ไปเล่นกับหนูไอริณไหม มะม่วง มานี่แล้ว มะม่วง จุ๊บจุ๊บจุ๊บ มะม่วง มะม่วง ไป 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 จุ๊บจุ๊บจุ๊บ มะม่วง ไปกับแม่ไหม ไป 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 ไปเร็ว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  ลุกขึ้น ลุกขึ้น ลุกขึ้นได้แล้ว มะม่วงไม่สบายนะลูก เอามะม่วงงอนไม่สบายเลย หนูเป็นแผลค่ะ ไหน หนูเป็นแผลที่เท้า